นี่ค่ะ นี่คือตัวอย่างผ้าไทยทรงดำที่พวกเราทอขึ้นมาค่ะ
สวยจัง มีเอกลักษณ์มากเลยอ่ะ
จริงๆ แล้วเนี่ยเจนนี่คิดว่า Material กับ Product ของเราค่ะ ก็มีคุณค่ามากพอที่จะทำให้ลูกค้าสนใจแล้วล่ะค่ะ แต่ว่ามันก็อยู่ที่การนำเสนอค่ะ ก็เลยอยากจะรบกวนคุณนกเนี่ยแหละค่ะ ช่วยออกแบบ packaging ให้หน่อย โดยเอาแรงบันดาลใจมาจากผ้าพวกนี้ค่ะ
นกชอบผ้าลายนี้จังเลยค่ะ
ลายนี้ใช่ไหมคะคุณนก นี่คือลายดอกมะลิค่ะ ซึ่งชาวไทยทรงดำเนี่ยเชื่อว่าลักษณะของดอกมะลินะคะ จะเปรียบเสมือนเหมือนผู้หญิงสี่วัยค่ะ เริ่มจากดอกตูมนะคะ จะเปรียบเสมือนวัยเด็กค่ะ แล้วพอแรกแย้มเนี่ยก็จะเป็นวัยรุ่น แล้วพอบานออกส่งกลิ่นหอมนะคะ ก็จะเป็นวัยผู้ใหญ่ แล้วพอร่วงโรยเนี่ยก็เปรียบเสมือนวัยชราค่ะ ลายดอกมะลินะคะ ก็เลยเปรียบเสมือนเครื่องเตือนใจค่ะ ว่าเราต้องครองตัวอย่างมีคุณค่า เพราะว่าความสวยที่ภายนอกเนี่ยก็ย่อมมีวันโรยราตามกาลเวลาค่ะ
มี story ด้วย มีคติธรรมแอบแฝงบนลายผ้าด้วยอ่ะ เดี๋ยวนกขอจดก่อนนะคะ
ได้เลยค่ะ คุณนกคะ ลายนี้ก็น่าสนใจมากเลยนะคะ นี่คือลายแมงป่องค่ะ จะเห็นได้ว่าลักษณะนะคะ เขาจะมีความปราณีตแล้วก็ละเอียดมากๆเลยค่ะ เพราะชาวไทยทรงดำเนี่ยนิยมใช้เมื่อต้องการข่มศัตรูค่ะ
แล้วลายนี้ล่ะคะ
ลายนี้คือลายดาวลอยค่ะ สื่อถึงแสงสว่าง ความเจริญก้าวหน้า โชคลาภ แล้วก็ความอุดมสมบูรณ์ค่ะ ความหมายดีมากๆเลยนะคะคุณนก ถ้าคุณนกสนใจลายไหน อยากได้ข้อมูลอะไรเพิ่มถามเจนนี่ได้เลยนะคะ
ได้ค่ะคุณเจนนี่
แล้วก็คุณนกค่ะ ลายนี้เป็นลายที่เจนนี่ทอเองค่ะ ฝากคุณนกช่วยดูด้วยนะคะ
โห นี่คุณเจนนี่ทอเองเลยเหรอคะเนี่ย
ใช่ค่ะ รบกวนดูเรื่องแพคเกจจิ้งให้ด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
ฝากด้วยค่ะ
ไปใจติพักติทักว่าโอ้ไปก็เลิกมาเลย